กาญจนบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชน จิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โอกาสนี้ประธานในพิธีถวายความเคารพ พระบรมสาทิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากนั้นได้ถวายราชสักการะและทำความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ต่อจากนั้นประจำจุดเบื้องหน้าเหล่าจิตอาสากล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและนำเหล่าจิตอาสาเพลงสรรเสริญพระบารมี และกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมกันสามครั้ง จากนั้นประชาชนจิตอาสาทั้งหมด ได้แยกย้ายไปปฏิบัติกิจกรรมทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณ ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ ผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทยเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ด้วยมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเพื่อให้เกิดความรัก ความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติ คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน โดยการร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติหลายๆด้าน สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีเป็นวีรกรรมครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย ด้วยความกล้าหาญ พระองค์ได้กู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล พระบรมราชานุสาวรีย์และศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้มีการจัดสร้างไว้เพื่อรำลึกถึงพระราชวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เป็นสถานที่เชื่อกันว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำสงครามยุทธหัตถี ชนะสมเด็จพระมหาอุปราชาของพม่า หลักฐานที่ค้นพบเต็มไปด้วยวัตถุโบราณ ที่ใช้ในการทำสงคราม ทั้งเครื่องศัสตราวุธ เครื่องประดับช้างม้า ลูกประคำม้า เครื่องประดับช้าง ตราม้าศึกและกระสุนปืน ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน